อีกหนึ่งอย่างค่ะพอพูดถึงเพื่อไทยแล้วเนี่ยขอตามเรื่องนี้หน่อยเพราะว่าเมื่อวานนี้มีหลายคนตกอกตกใจนะคะคุณผู้ชมว่ามีคนออกมาให้ทัศนะว่าอ๋อไอเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 น่ะที่เขาจะให้อ่ะเดี๋ยวเขาจะแบ่งจ่ายเป็นงวดงวดงวด
ฮะ อ้าว
อืม
ทำเอาหลายคนรู้สึกแบบเฮ้ยมาแบ่งจ่ายเหรอไม่ได้ให้ทีเดียวเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้
มันไม่เหมือนกับที่เคยหาเสียงเอาไว้คุณดูตอนเลข
เออ
10,000 หล่นลงมาตั้ม
เออ
มาทีละ500มาทีละ 2,000 ป่ะ
ไม่
โอ้ยลุงยังให้เยอะกว่าอีก
มาทีเดียวเลย 10,000
มาทีเดียว10,000เลยแล้วมันจะไม่เป็นแบบนี้ได้ยังไงล่ะล่าสุดการถกเถียงกันในโลกออนไลน์นะคะต้องหยุดลงเพราะว่าโซเชียลมีเดียของพรรคเพื่อไทยเขาโพสต์ชี้แจงประเด็นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมโดยกระแสข่าวว่าจะมีการแบ่งจ่ายเงินในดิจิตอลวอลเล็ตออกเป็นหลายงวดเนี่ยเป็นความเห็นส่วนตัวในเชิงวิชาการหลังจากที่มีหนึ่งในทีมของนโยบายเพื่อไทยนั่นแหละที่ออกมาให้ความเห็นในเรื่องนี้ว่าจะทยอยโอน
อืม
2-3 งวดไม่ใช่ให้ทีเดียวอาจจะแบ่งให้ในช่วงสงกรานต์หรือก่อนสงกรานต์แล้วก็ทยอยทยอยจนครบ 10,000 เพื่อไทยประกาศปึ้งทีเดียวเลยบอกว่าพรรคเพื่อไทยยืนยัน 10,000 บาทงวดเดียวสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจกระตุ้นทั้งการบริโภคและกระตุ้นการลงทุนทั่วประเทศ
อืม
พอโพสต์ออกมาแบบนี้กลายเป็นว่าข่าวลือทั้งหมดทั้งมวลจบเลย
เออ
จบเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าทุกคนเข้าใจตรงกันว่าอ๋อ เขายังชั่วหน่อยเขาจะจ่ายทีเดียว10,000ดิฉันเข้าไปดูไปส่องในคอมเมนต์นะ
ครับ
หลายคนไปส่องในคอมเมนต์บอกว่าขอให้มันเป็นแบบนั้นนายกเศรษฐาสู้ๆพวกเรารอใช้เงินอยู่ค่ะซึ่งบุคคลที่ออกมาให้ทัศนะเนี่ยเป็นถึงระดับรักษาการรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเลยนะพี่ต้นคุณกิติลิ่มสกุลค่ะที่ออกมาพูดถึงอ่ะบอกว่า
อ๋อ
อืม
ไอ้เงิน 10,000 เนี่ยมันไม่ใช่บิตคอยน์แต่ว่าเขาจะลักษณะเป็นโทเค็นเป็นเหรียญกระดาษคูปองถูกกฎหมายนะคะไม่ใช่เหรียญของธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยแต่ว่าเป็นเงิน backup ที่ให้เป็นงบประมาณแผ่นดินเหมือนเป๋าตังอ่ะแต่ไม่ได้ให้ทีเดียวจะมาแบ่งจ่าย
อืม
2-3 งวดแบบนี้แล้วก็ค่อยมาประเมินกันอีกทีโอ้โหเกิดข่าวลือกระแสใหญ่โตเลยจนกระทั่งล่าสุดออกมายืนยันโดย
ครับ
Facebook ของพรรคเพื่อไทยนะคะว่า 10,000 งวดเดียวจบตั้งใจว่าจะสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจเลยคุณผู้ชมคิดว่านโยบายใดที่พรรคเพื่อไทยเขาจะดันได้สำเร็จตอน
อืม
ฮะ
นี้ข้อที่1ก็คือเงินดิจิตอลวอลเล็ต
เออเทไปที่นโยบายนี้ก่อนเลยเพราะเห็นว่า
ใช่ทุกคนเชื่อว่านี้น่าจะได้
เขาออกมาย้ำความมั่นใจว่าทำแน่นอนผลักดันแน่นอนนะฮะเรื่องนโยบายก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับคุณผู้ชม